นี่แล้วนึกถึงเลข3เรา คนไทยเรานิยม ที่จริงแล้วทั่วโลกนิยมเลข3แปลก อย่างเช่น ในศาสนาคริสต์ก็มีพระบิดาพระบุตรพระจิตอะไรเงี้ย ศาสนาพุทธก็มีพระรัตนตรัย ในศาสนาฮินดูก็มีตรีมูรติ ไม่รู้ว่าเลข3นี่มันเกี่ยวข้องยังไง มันคงจะเป็นเลขของจักรวาลอะไรสักอย่างมั้ง อย่างเช่นในเรื่องของ ภพภูมิก็มีอยู่3กลุ่มใหญ่ๆกามาวจรภูมิรูปาวจรภูมิอรูปาวจรภูมิเนี่ย ที่เรียกว่าอะไรไตรวัฏ ในการเวียนว่ายตายเกิดอยู่3ภพภูมิกลุ่มใหญ่ๆเนี่ย นี่พอมาดูถึงตัวหลักธรรมเองก็ มีไตรลักษณ์ ไตรสิกขา พัน ดูเหมือนว่า เลข3นี่จะมายุ่งเกี่ยว กับชีวิตคนไทยด้วย ถ้าจะ เวียนรอบโบสถ์ตอนบวชก็ต้องเวียน3รอบเนี่ยนะ จะเวียน รอดเมรุก็ต้องเวียน3รอบ นะ จะกราบก็ต้องกราบ3ครั้งอะไรกันนะเราไปที่ตัวนี้กันเยอะมาก นะ ทำไมต้อง3นะทุติยัมปิตติยัมปิ ทำไมมันต้อง3ด้วย อาจจะเป็นการย้ำนะย้ำให้จำได้เหมือนถ้าเราดูในพระไตรปิฎกนะปิฎกก็ยังมี3อีก แต่พระไตรปิฎกเองก็ใช้คำซ้ำๆซ้ำๆ ตาม ความนิยมของคนในยุคนั้นละมั้ง นะอย่างเช่นพูดถึงเรื่องศีลเนื้อหาอะไรที่นำเรื่องศีลมาก็จะกล่าวซ้ำๆมาเหมือนกันพอถึงสมาธิก็ซ้ำๆมาแล้วก็ลงท้ายด้วยสมาธิ ถึงปัญญาก็ซ้ำๆคำพูดซ้ำๆที่ลงท้ายด้วยปัญญา เพราะถ้าเราไปอ่านในพระไตรปิฎกก็จะเห็นว่า นะพระไตรปิฎกเล่มหนึ่งเนี่ยถ้าย่อความจริงๆเหลือไม่ถึง30หน้ามั้ง นะถ้าย่อความเอาแต่เนื้อหาจริงๆแล้วประมาณนั้น นะ เพราะในการที่ ในคนโบราณนิยมใช้เลข3ก็ดี เลข9ก็ดีอะไรเงี้ยที่เราเห็นกันเนี่ยจะเห็นว่า มันเกี่ยวเนื่องกับชีวิตของเรา นะ ทั้งหมด นะ อย่างที่บอกไว้อย่างเช่นกุศลอกุศลก็มีอยู่3อีกเหมือนกัน นะกุศลกรรมบท นะกุศลมูลอกุศลมูลเนาะ โลภะโทสะโมหะอโลภะอโทสะโมหะอะไรเงี้ย นะก็เป็นเลข3เหมือนกันทั้งหมด นะเพราะหมวดธรรมเหล่านี้มันบอกให้เรา รู้ถึงอะไรก็ไม่รู้ลองไปสังเกตดู นะถ้าเราสังเกตดูจะเห็นว่า ไม่ว่าจะดีจะชั่ว หรือการดำรงอยู่ของชีวิต อะไรเงี้ยมันจะเกี่ยวเนื่องกับเลข3พวกนี้อยู่ตลอดเวลา นะ จริงก็น่าสนใจเหมือนกันน่าจะไปเขียนหนังสือได้สักเล่มด้วยซ้ำไป นะเลข3อย่างเดียวเนี่ยนะ ที่จริงมันก็มีเลขอื่นมายุ่งด้วยแยะนะมันก็มีทุกเลขนั่นแหละเพียงแต่ว่า เราสังเกตเห็นได้ว่าเลข3เนี่ยมันยุ่งกับชีวิตเราเยอะที่สุดละเกี่ยวเนื่องกับชีวิตประจำวัน มากที่สุดแค่นั้นเอง นะถ้ามันเข้าใจเลข3นี้ทั้งหมดเมื่อไหร่ก็แสดงว่า มันเข้าใจชีวิตได้ทั้งชีวิตนั่นแหละอย่างเช่นเข้าใจเรื่องของไตรลักษณ์อย่างเงี้ยนะฮะอนิจจังทุกขังอนัตตา นะ มันเข้าใจเรื่องนี้มันไม่ยุ่งสักเรื่องเลยถ้าจะว่าไปแล้วนะเรื่องอื่นก็ไม่สำคัญสักเท่าไหร่ นะ อย่างเวลาคุยกับพระนะ คุยกับพระใหม่ทีไรก็มีความรู้สึกว่า เอาละบวชกันเดือนนึงนี่ไม่ต้องทำอะไรแค่ปรับสัมมาทิฏฐิอย่างเดียวพอแล้วอย่างอื่นอย่าเพิ่งไปพูดถึง นะ อย่าเพิ่งไปพูดถึงว่าจะ ปฏิบัติถึงไหนได้ถึงไหน บรรลุอะไรมันยังไม่ต้องไปพูดถึงเอาแค่ว่าปรับความเห็นให้มันถูกตรงซะก่อนให้เข้าใจ ธรรมะในระดับที่เป็นบัญญัติอย่างหนึ่งและธรรมะในระดับที่เป็นปรมัตถ์อย่างหนึ่ง นะความจริงแบบเก๊ๆความจริงแท้เนี่ยถ้าเข้าใจสองตัวนี้ได้เมื่อไหร่ มันก็เข้าใจชีวิตได้ทั้งชีวิตละ นะดำเนินชีวิตกับโลกก็ใช้ ความจริงแบบเก๊ๆที่สมมติกันขึ้นมาในกอในขอ เป็นโน่นเป็นนี่อะไรก็แล้วแต่คืออะไรก็ตามที่มีกูเป็นอะไรนั่นแสดงว่ามันเป็นธรรมะในระดับสมมติ มีเรามีเขามีตัวมีตน นะ แล้วก็ถ้าเข้าใจธรรมะในระดับปรมัตถ์ นะได้เมื่อไหร่นั่นก็แปลว่า เข้าใจพุทธศาสนาทั้งหมดแล้ว นะปรับกันอยู่แค่เนี้ยนะเพราะไอ้ธรรมะระดับปรมัตถ์กล่าวถึงอะไร ก็กล่าวถึงไตรลักษณ์นั่นเอง นะ แต่เข้าใจว่าไตรลักษณ์อย่างอื่นก็ไม่ต้องมานั่งพูดกันแล้ว นะชีวิตมันไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตายังไงเนี่ยนะ เข้าใจอย่างลึกซึ้งนะไม่ใช่แค่มานั่งอ่านหนังสือ นะจิตมันเข้าไปเห็นเองอนิจจังทุกขังอนัตตาเป็นยังไงเนี่ยนะ ถ้าเข้าใจตัวนี้ได้เมื่อไหร่จบเมื่อนั้น ทีนี้ถ้าไม่เข้าใจพวกนี้ก็ เราก็จะทำสิ่งนี้เป็น ธรรมะในระดับสมมตินะของจริงในระดับสมมติกันอยู่ตลอดเวลา อย่างกรณีของโยมที่เล่าให้ฟังเมื่อวานเนี่ย ทำดีติดดีแบกดี ดีแบบไหน ดีแบบที่เป็นสมมติทั้งหมดเลยแล้วก็ติดว่าฉันนี่เป็นคนดี ทีนี้พอไปติดอยู่แค่นี้มันไปไม่รอด นะ มันก็บ้าความดีของตัวเองนี่แหละ ทำดีแล้วจะเอาดีมันก็ยุ่งไปหมด แต่ถ้าเกิดว่าทำดีแล้วไม่เอาอะไรทุกอย่างมันแสดงว่าจิตมันเข้าไปถึงในระดับปรมัตถ์ ของความจริงแท้ๆเนี่ยความจริงสูงสุดอย่างเงี้ยนะถ้ามันเข้าใจตัวนี้ได้มันก็ไม่มีอะไรต้องบ้าแล้ว ไม่มีอะไรต้องเพี้ยนไม่มีอะไรต้องหลงทุกอย่าง นะทำไปสักว่าทำ นะ ดีทาง แบบสมมติเนี่ยทำสักว่าทำไป เพราะอะไรเพราะมันได้ดีแบบปรมัตถ์ของมันอยู่ในตัวอยู่แล้วเสร็จสับอยู่แค่นั้น นะมันก็จะเข้าใจพวกนี้ขึ้นมานะมันแค่พูดเรื่องไตรลักษณ์อย่างเดียวนะมันจบทุกเรื่องไปแล้วนะ เดี๋ยวสวดมนต์กัน